นี่เพื่อนๆดูนี่ ดงชะพลูบ้าน Luck Ky นะคะ เนี่ย ดูเนี่ย <laughs> หญ้าเต็มเลยค่ะ Luck Ky ทำแบบเกษตรอินทรีย์นะคะ เนี่ย หญ้าเต็มเลยค่ะเนี่ย นี่ก็เราก็กำลังออกดอกค่ะ นี่ดูข้างล่างที่ถอนหญ้าแล้วนะคะ เนี่ยใช้ปุ๋ยใบไผ่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาขี้งัวขี้แพะมาใส่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไป Luck Ky จะทำเมี่ยงไข่นะคะเนี่ยเพื่อนๆดูดิ <laughs> อยู่ในดงหญ้าค่ะ อยู่ในดงหญ้า ข้างดงกอไผ่ค่ะ ใช้ร่มกอไผ่เป็นร่มเงานะคะเพื่อนๆเนี่ย ปลูกกับผักชีฝรั่งนะคะ ใบสวยค่ะเพื่อนๆ ก็มีแมลงกินมั่งนะคะ นี่ที่ยังถอนหญ้าไม่เสร็จนะคะ แต่นี่ข้างล่างถอนหญ้าเสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆดู แล้วมีรั้วผักชยานะคะเพื่อนๆ นี่เป็นรั้วผักชยา ป้องกันสารพิษเข้ามานะคะ เนี่ยนะคะเกษตรอินทรีย์ 100% ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมฝากช่องใหม่ด้วยนะคะ ช่อง Luck Ky คนอ้วนชวนดูชวนทำ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปของ Luck Ky ขอให้รวย ขอให้สวย ขอให้หล่อ ขอให้โชคดี ถูกหวยรวยเงินล้านทุกงวดทุกงวดนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนค่ะ ขอบคุณค่ะ โชคดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะเนี่ยเพื่อนๆ ถอนไม่เสร็จ ถังข้างล่าง อย่าลืมนะคะ ชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมช่อง Luck Ky คนอ้วนชวนดูชวนทำนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ